สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับแหล่ง fossil หอยฝาเดียว อายุ สิบ ล้านปีที่อยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยกันครับ ที่แรก สุสานหอยล้านปีฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ ซากหอยที่พบที่นี่เป็นหอยขมดึกดำบรรพ์เป็นหอยฝาเดียวสกุลมากาย่า เปลือกเป็นเกลียวยอดแหลม มีเส้นนูนตามแนวการขด ที่ต่อมาคือสุสานหอยล้านปีตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่เป็นแหล่งที่เราพบ fossil หอยขมดึกดำบรรพ์ได้เป็นจำนวนมาก มีเปลือกเป็นเกลียวยอดแหลม มีเส้นนูนตามขอบด้านบนของชั้น และจัดอยู่ในวงวิวิพารดีเหมือนหอยขมชนิดอื่น แต่เป็นชนิดที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน ทำให้หอยขมดึกดำบรรพ์ที่สุสานหอยล้านปีโคกปรง จัดเป็นหอยฝาเดียวชนิดใหม่ของโลกเลย และที่สุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ แหล่งที่พบซากดึกดำบรรพ์หอยขมที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่นี่เป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรม ซึ่งพบ fossil หอยฝาเดียวชนิดมากาย่าอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบที่สุสานหอยฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ การที่เราพบหอยขมอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในทั้งสามพื้นที่ แสดงว่าพื้นที่ที่เป็นภูเขาในปัจจุบัน ในอดีตเคยเป็นบึงน้ำจืดมาก่อน แล้วหอยขมดึกดำบรรพ์พวกนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วกลายเป็น fossil ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อหลายสิบล้านปีที่ผ่านมา แผ่นเปลือกโลกบริเวณนี้ เกิดการเคลื่อนที่ทำให้เกิดเป็นแอ่งขึ้น มีตะกอนสะสมตัว เมื่อเวลาผ่านไปน้ำจากฝนก็มาสะสมอยู่ในแอ่ง จนกลายเป็นบึงน้ำจืด ทำให้มีหอยน้ำจืดพวกหอยขมเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่อย่างหนาแน่น แต่ต่อมาเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง น้ำระเหยแห้ง ทำให้หอยเหล่านี้ถูกฝังอยู่ในชั้นตะกอน เมื่อเวลาผ่านไป ระดับน้ำใต้ดินสูงขึ้นท่วมซากหอย ละลายเอาซิลิก้าออกมา และเข้าไปเกิดเป็นแร่แทนที่ส่วนต่างๆของหอย แม้แต่เปลือกหอยทำให้กลายเป็น fossil ต่อมาพื้นดินเกิดการผุพังจากน้ำชะล้างหน้าดิน จนทำให้ fossil หอยฝาเดียวที่อยู่ในชั้นตะกอนโผล่ออกมา ให้เราเห็นเหมือนในทุกวันนี้ และในประเทศไทยมีแหล่ง fossil หอยฝาเดียวแบบนี้เพียงห้าที่เท่านั้น ได้แก่ ที่ฟากท่าอุตรดิตถ์ โคกปงเพชรบูรณ์ แม่สอดตาก แม่เมาะลำปาง และอำเภอเมืองกระบี่ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้ว fossil หอยฝาเดียวไม่ได้มีทั่วไปทุกที่ ถ้ามีโอกาสผมอยากชวนให้ทุกคนได้มาสัมผัส และทำความรู้จักกับ fossil หอยที่สุสานหอยฟากท่าอุตรดิตถ์ สุสานหอยล้านปีเพชรบูรณ์ และแหล่ง fossil ตาก มาช่วยกันอนุรักษ์แหล่ง fossil กันนะครับ